ถ้ากระบะโฉมใหม่ของ Toyota Hilux ใช้กระดองตัวถังเดิมมาปรับใหม่ ทุกคนจะมีความเห็นอย่างไร เราตั้งคำถามนี้หลังจากมีความเคลื่อนไหวว่าเจเนเรชันถัดไปของกระบะ Hilux อาจใช้แพลตฟอร์มเดิมมาปรับปรุงใหม่ ทำให้อาจมีตัวถังบางส่วนใช้ร่วมกับรุ่นเดิม ทั้งยังมีภาพรถทดสอบคันจริงออกมาล่าสุด ยิ่งตอกย้ำรายงานก่อนหน้านี้ เนื่องจากช่วงห้องโดยสารของคันทดสอบดังกล่าว จะเหมือนกันกับ Toyota Revo แทบทุกส่วน จึงอยากทราบว่าทุกคนคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับ Toyota Revo ตัวปัจจุบันทำตลาดใกล้ครบ สิบ ปีแล้วนะครับ จึงเป็นที่น่าจับตามองว่าเจเนเรชันใหม่ Toyota จะพัฒนาตัวรถออกมาอย่างไร หากเราอิงจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยจากสื่อหลายสำนักทั่วโลก กล่าวว่า Toyota Hilux โฉมใหม่ที่คาดจะมีชื่อต่อท้ายว่า Travo นั้น อาจใช้แพลตฟอร์มตัวถังจากรุ่นเดิม แต่จะนำมาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ในส่วนด้านหน้าและด้านหลัง ภายในห้องโดยสารใหม่ รวมถึงปรับ set feeling ในการขับขี่ ทั้งในส่วนชุดช่วงล่าง ปรับจูนขุมพลัง ระบบบังคับเลี้ยวที่มีแนวโน้มได้พวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้า โดยจากภาพทดสอบคันจริงจะมีดิสเบรกสี่ล้ออีกด้วย แต่คันทดสอบล่าสุด พบว่าช่วงห้องโดยสารจะมีดีไซน์ไม่ต่างไปจากเดิม ทั้งเส้นสายข้างประตู รวมถึงแนวเส้นขอบหน้าต่าง และเมื่อเราแกะเส้นสายการออกแบบด้านหน้าของรุ่นใหม่ พบว่าไฟหน้าเรียวเล็กมากกว่าเดิม กระจังหน้าทรงเหลี่ยมลายรังผึ้ง ใต้ไฟหน้าจะเป็นเบ้าคล้ายช่องระบายอากาศ แน่นอนว่าเป็น ดี เอ็น เอ จากกระบะฝั่งอเมริกา ทั้งทาโคม่าและทันดรา ส่วนช่องดักลมด้านล่างจะเป็นตัวยูคว่ำ ซึ่งตำแหน่งไฟตัดหมอกจะอยู่ภายในนะครับ คิ้วซุ้มล้อจะมีขนาดใกล้เคียงของเดิม แต่จะมีเหลี่ยมสันมากขึ้น ส่วนด้านหลังจะมีขอบฝาท้ายลักษณะสปอยเลอร์เหมือนคู่แข่ง หากกระบะโตโยต้าโฉมใหม่มาอย่างคันทดสอบจริง คือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท้ายใหม่ คงต้องจับตาการพัฒนาด้านอื่นของตัวรถ ว่าจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมอย่างไร สิ่งนี้สามารถมองไปถึงรถที่ใช้พื้นฐานเดียวกันอย่าง Fortuner คงจะใช้แพลตฟอร์มตัวถังเดิมมาปรับใหม่เช่นกัน รอชมว่าเส้นสายภายนอกจะออกมาเป็นอย่างไร ช่วงห้องโดยสารจะอิงจากรุ่นเดิมเหมือน Hilux หรือไม่ สำหรับโมเดลกระบะ Toyota Hilux Gen ใหม่ มีแนวโน้มเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปีนี้ ส่วน Toyota Fortuner รุ่นใหม่ลุ้นตามมาหลังจากนั้นไม่นาน และจากคำถามที่ว่ากระบะ Toyota ตัวใหม่ หากช่วงห้องโดยสารยังใช้แบบเดิมจาก Revo ทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ